สมน้ำหน้า
ไอ้รักคือไอ้ด้วยไอ้ด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
สมน้ำหน้าฉันจะไปเอารองเท้าแล้ว
ช่วยฉันเทใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูที
ไม่มีหรอก นอกจากฉัน
ช่วยหนูทีช่วยหนูที
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณครูไม่ยอมช่วยเด้อเก้าบาสปีดเดอร์ peace Please go Please go คุณครูอยู่ไหน
ไอเด็กบ้านี่ฉันเอง
อย่า คุณครูช่วยด้วย
โอ๊ยฉันจะนอนพักร้อนฮ่าฮ่าฮ่า
คุณครูไปปิดประตูหน่อย
คุณครู
คุณครูไปปิดประตูหน่อยน้ำเข้าบ้าน
Go glass Windows
รอแป๊บนะรอแป๊บ
Please Please go คุณครูอ่ะเออกว่าฉันจะรอดออกมาได้
เห็นเออ
เธอรอดจากอะไรเหรอ
รอดจากการจมน้ำ
โอ้โห น้ำแค่นี้คุณชมแล้วเหรอ <laughs> ไอ baby baby สองเดือนเหรอ จมน้ำแค่นี้นะ
หนาว
คุณครูช่วยด้วย
เฮ้ยฉันไม่ช่วยกันหรอกไอ้เด็กนี่
นะคุณครู
และไอ้เด็กที่เล่นอยู่อ่ะไม่ใช่เด็กดื้อเหรอ
คุณครูช่วยด้วย ช่วยผมด้วยคุณครู
ไม่
คุณครู
ฉันจะนอนทับเลย
ผมจะไปฟ้องผอเนี่ย
โอเค
เออ
จะช่วยจะช่วยจะช่วยอย่าไปฟ้องผอ
เออ
อย่าไป
เออ
อย่าไปฟ้องผออย่าไปฟ้องผอ
เออ
เด้งเลยเด็กนักเรียน ถ้าเกิดครูบอกให้เร่งเท่าไหร่ก็ได้นะ
คุณครูใจดี
มา
คนไหนคุณครูใจดี
มาเล่น
ผมเป็นเด็กนักเรียน
คุณครู
ดูนี่สิ
คุณครูจะสอนอะไรวันเนี้ย
ไป คุยกับกล้องด้วย
วันนี้นะคะเธอจะสอนเรื่องการว่ายน้ำ
กับท่านผู้ชม
สอนสระหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วต้องเออเออว่ายน้ำค่ะ
ก็ไก่บวกสระอาเป็นอะไรคะ
กาค่ะ
จริงเหรอ โอ้ยรู้ด้วย <laughs> จอจานสระอีเป็นอะไรคะ
จิค่ะ
นอหนูสระอางองูเป็นอะไรคะ
นอนหนูสระนางค่ะ
โอ้ คุณครู
ครูช่วยด้วย
สะพาย
คุณครูคุณครูใจดีช่วยด้วย คุณครู
ห้ารวมกับสี่เป็นเท่าไหร่คะคุณครูคะเลขห้ารวมกับเลขสี่เป็นอะไรคะคุณครูคะสอนหนูหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลขห้ากับเลขสี่รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
ลาแป๊บค่ะ
เฮ้ย เป็นคุณครูทำไมคิดนานนักอะยกนิ้ว
เก้าค่ะ
โอ้โห วันนี้คุณครูเก่งจังเลยค่ะ เลขสิบบวกกับเลขห้าเป็นเท่าไหร่คะคุณครูคะ
ป้าไม่นะคะ
คุณครูนับนิ้วแป๊บนะคะ
อีกห้าอีกห้าหนูจับได้หนูเป็นเด็กอีกห้า
สิบห้าสิบห้าค่ะสิบห้า
แล้ว
เดี๋ยวลองให้เด็กนักเรียนสอนมั่ง
แล้วเลขเลขสิบห้าลบไปสองเหลือเท่าไหร่คะ
ถามหนูนะสิบห้าลบไปสองสิบสาม
ถ้าถามเด็กเด็กนักเรียนเสื้อเหลืองเนี่ย เด็กนักเรียนชื่ออะไรนะ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อวีครับ
แล้วถ้าถามเด็กนักเรียนต้องถามหลักร้อยละ
โอเค
หนึ่งสองแปดลบสองเหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองหนึ่งสองแปดลบสองใช่ไหมครับ
ครับ
เหลือหนึ่งสองหกครับ
ฮะ
เหลือหนึ่งสองหกครับ
โอ้โห โอเค
ดูดูนักเรียนเก่งกว่าครูอีก
คุณครูขี้แยวะ
เอ้ย you stand there
อีกแล้วก็คือใครยืนตรงนี้กันใครยืนได้ไหนเก็บไหนกันนะ
เดี๋ยวมันล้มหัวฟาด
เออ
ใช่เหรอ
ไว้มันหัวฟาดได้นะ
เล่น เล่นโลดโผนจริง ๆ คุณครูเนี่ย
คุณครูทำไมคุณครูไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออ
คุณครูต้องไปเตือนเด็กนะ
นักเรียนสอนหน่อยสิ
คุณครูอย่าไปเล่น เดี๋ยวคุณครูหัวฟาดแน่
ดูจะเล่น
คุณครูใจร้ายเอ้ยช่วยด้วยคุณครูช่วยด้วยหนูโดนจม คุณครูใจร้าย
แค่นี้ก็ทำไม่ได้ฉันไม่ช่วยแกละ
เออช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
แค่นี้
คุณครูไม่ช่วยผอช่วยด้วยผอช่วยด้วย
เฮ้ยพ่อจีดูพ่อจีดู
ผอ ตอช่วยด้วย
พ่อจีดู
ผอ ช่วยด้วย คุณครูผมจะไปฟ้องผอแต่แต่คุณครูก็ฉลาดกว่าเดิม
ฮะ
คุณครูได้บอกว่า ไอ้ไปฟ้องเรื่องไหนไอ้จมน้ำอยู่
ใช่เองจะไปฟังได้ไงเองจมน้ำอยู่
ครูครูจะจับเออเออ
พอเอาอ่ะเอออยู่ไกลมากเธอเอออยู่วางใหม่นู่น
เฮ้ย รู้จักวังใหม่ด้วยเหรอ
It's still there. It's still
แอบมาแซนนี่บ้าน
ช่วยด้วยคุณครู
เสียไปอยู่
คุณครู
วันทูสี่ลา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 
คุณครู ช่วยด้วยคุณครูผมจะตาย
คุณจะได้คุณจะได้คุณจะได้ได้
แล้วก็มีคุณครูใจดีมา
คุณครูใจดีแล้ว
เออเออเออ
เด็ก เธอเลี้ยงยังไงเนี่ย
เออดู
ฉันก็ไม่รู้สิ เด็กมันจมน้ำเองไม่ไหวเลย
เกือบตายเกือบตายครั้งที่สองแล้ว
พี่เบพี่เบ
อะไรไป
เจออะไร คุณครูดำน้ำไม่เจออะไรคะ
เจอไข่มุกค่ะ
ไหนคะไข่มุกอะ
คุณครูต้องช่วยเด็กนักเรียน
ไข่มุกเป็นสีชมพูเหรอ
ให้ค่ะมีไข่มุกอยู่ค่ะ
คุณครูต้องช่วยเด็กนักเรียนที่กำลังจมหมดสติไป
คุณครูต้องไปเถอะ
เออ ฉันอยู่ที่ไหนช่วยด้วย
วิ่ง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  อยู่นี่เอง มานี่
ใครเนี่ยปลาปลาฉลามหรือเปล่า
ปลาฉลาม ปลาฉลามตัวลายๆเหรอปลาฉลามตูดโด่ง
ไว้จะเป็นปลาฉลามเองพี่หมีต้องหนี
ปลาฉลามตูดโด่ง
บีเป็นเด็กที่ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น แล้วมันเจอปลาฉลามที่แบบ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ด้วยใครก็ได้ตัวให้ดาวไม่เป็น
ช่วย
ตัวตัวให้เป็นแต่ห้ามปลาดาว
ไม่ต้องกลัวฉัน ฉันเป็นมิตรกับมนุษย์
ไม่เชื่ออาจจะว่าดิเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้แอปเปิ้ลฉันให้
ปลาฉลามใจร้าย
อ่ะหน้ามัน
แล้วตรงที่น้ำใส่แกนะไอ้เจ้าปลาฉลามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หน้าเหมือนกันเลย ในที่สุดนายอย่าวิ่งหนี
ปลาฉลาม
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันว่ายน้ำเป็นแต่ปลาดาว
โอ้ปลาฉลามกินเหล้าโอ้โอ้งับมันเลย กินมันเลย
ช่วยด้วยฉันว่ายเป็นแต่นะ
โอ้ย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 
เออ
ฉันเองแล้วไปดีกว่า
ว่ากับตายแขนขาดไปข้างนึงเลยเออแถมขาค่ะ
ใครบอกว่าแกแขนขาฉันกินสาลาย
แถม
เมื่อกี้มันเป็นไข่มุกตอนนี้เป็นสาหร่ายแล้ววะ
เฮ้ยไม่ใช่
มันแปลงร่างได้ด้วย
นี่ไงสาลาย
เอสเตนมัสเตอร์
<laughs>
โอ้ยไปเอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ปลาฉลามใจดี
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เฮ้ยปลาฉลามมีตัวช่วยฉันด้วยฉันด้วย
บ๊ายบาย
เฮ้ยแล้วมันปลาฉลาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งและดูคลิปน้องไม้กันเยอะๆนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดพลาดคลิปใหม่ๆ จากคลิปติดไว้
เย
อย่าละอย่าลืมดูที่บินแฮสเกมตรงนั้นด้วยนะครับ
้ ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย